ดีใจกว่าเพลงได้100 ล้านวิว การเขียนเพลงมันก็เป็นกับการตีความหมายความเข้าใจในแต่ละเรื่องที่กำลังรู้สึกอยู่
อ่า
แล้วหลาย ๆ ครั้งมันก็พาเราไปในจุดที่เรา เกิดความรู้สึกว่ามันได้ ผลลัพธ์บางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกโอเคกับตัวเองมากขึ้น นั่นก็เลยเป็นที่มาของทุก ๆ เพลงที่เขียนดีใจนะที่หลาย
ครับ
ๆ ครั้งที่มีคนส่งข้อความมาบอกว่า เพลงนี้แบบ หลาย ๆ คนประสบปัญหากับชีวิตบางคนอาจจะมีความซึมเศร้าบางคนอาจจะ รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจไงแล้วเขาเพลงเหล่านี้นำพาเขาออก ให้เห็นอีกมุมหนึ่ง
อืม
หรือว่าอย่างน้อยมีเพื่อนที่อยู่ข้างๆเวลาที่เผชิญสิ่งเหล่านี้ก็ โหดีใจมากรู้สึกว่าแบบ ดีใจกว่าเพลงได้100 ล้านวิว ดีใจกว่าได้รายได้มากมายคือ สิ่งที่เราทำมันมีค่าใครสักคนหนึ่งอยู่
บอกตัวเองว่าเราต้องลืมเรื่องราวที่ผ่านแม้ความจริงทรมาน